พบกับเก๋นะคะ อีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง ฟอร์ด เก๋ Channel นะคะ ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะคะสำหรับเจ้า Everest Platinum นะคะ ก็ในตัวของรถนะคะ ก็ให้ความหรูหรานะคะ เหนือระดับเลยนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันที่พร้อมลุยนะคะ มีอุปกรณ์ฟังก์ชันอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ พร้อมด้วยราคาของตัวรถนะคะ เดี๋ยวก่อนจะรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Everest Platinum เปิดตัวนะคะในราคา สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล v6 เทอร์โบนะคะ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร เกียร์เป็นอัตโนมัติ สิบ สปีดแบบ e-shifter ค่ะ สีมีให้เลือกถึง ห้า สีนะคะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีน้ำตาล สีเทาดำ แล้วก็สีขาวมุก สีขาวมุกนะคะ เพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท กระจังหน้าดีไซน์ออกแบบพิเศษสำหรับในรุ่นของ Platinum นะคะ พร้อมตัวอักษร Platinum นะคะ บนฝากระโปรง เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สิบ สปีด หัวเกียร์นะคะก็เป็น e-shifter ด้วยค่ะ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอาใจสายลุยนะคะ แบบ full time นะคะ พร้อมระบบเลือกโหมดการขับขี่นะคะ ได้ถึง หก โหมดเลยค่ะ ล้อแม็ก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ไซส์ยางใส่อยู่ที่ สองเจ็ดห้าสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ หลังคาเป็น Panoramic Moonroof นะคะ ด้านบนหลังคานะคะ เป็นสีดำค่ะ เบาะหนังนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ Platinum นะคะ เบาะนั่งนะคะ คู่หน้านะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ ปรับได้ สิบ ทิศทางนะคะ เบาะของผู้ขับนะคะ ยังสามารถบันทึกตำแหน่งผู้ขับนะคะ ได้ถึง สาม ตำแหน่งด้วยค่ะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ ก็ให้เป็นของ บี แอนด์ โอ นะคะ พร้อมลำโพง สิบสอง ตัวนะคะ ระบบไฟส่องสว่างนะคะ แบบแบ่งโซนนะคะ หรือเราเรียกว่า zone lighting นะคะ ใช้ในขณะจอดรถนะคะ เลือกเปิดปิดไฟหน้ารถ ไฟส่องสว่างข้างตัวรถได้ด้วยนะคะ
ยังไงบ้างคะ ถูกใจไหมคะสำหรับเจ้า Everest Platinum นะคะ เดี๋ยวช่วงของวันที่ ยี่สิบหก มีนานะคะ Ford นะคะจะเปิดนะคะการจองออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บไซต์ Ford นะคะ วันที่ ยี่สิบหก มีนานี้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักหาเก๋พูดคุยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก๋ฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ